Cho không ai đây ạ Chô chô เอยอย่างไปเรวจะย่างเพย่างพ่นี่น้องเลนะพิ่การมาตะเกิดพี่น้องมาย่างกับมากับมาเออเข้าใจอยู่พี่น้องย่างย่างกับมามันนี้อันนี้อยู่ที่บ้านเผาโอยเราใตบ้านอารมณ์กะใต้มืองบะเจียงพี่น้องพีการมาตะเกิดแต่ว่าเฮาเว้าไปได,ได้ยินอยู่ได้ยินฮาเวาไปได้ยินนะพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าวาบวยยากขอดประเด็นนะไรเนาะใช่ภาษาเมื่อเอาอนำลายย่อยตลอดมามานั่งพี่ไปนเลยน้ยนอง FC เอฟซีแฟนคลับพี่น้องจากฝั่งลาวและไทยพี่น้องอรเนี้ยเข้าไปอยู่กับน้องเลนะพี่น้องเนาะเป็นเด็กพี่น้องขังเผาตะโอยเล่าใ่ซึ่งพิการมาจะเกิดพี่น้องว้าวาได้พี่น้องวบาได้แบบบุคอดเอ,ออเออเอออยู่พี่น้อง เนาะเพราะว่าเราก็อยู่ที่บ้านลมซักไต้โนเลเนาะอือ่าฝากพี่น้องเอฟซีอยู่ไทยอยู่อเมริกาฝากบังน้องได้ๆพี่น้องพี่การมันจะเกิด <c oughs> ย่างเนเลเนาะย่างยางให้ <c oughs> น้องเลคนพิการทุกสิ่งทุกอย่างพิการมือพี่น้องทั้งขาแล้วก็พิการปากแล้วบอกว่าเราชี คาคาเอฟซีอ่ะสบายดีเอฟซีตัวสบายดีครับสบายดีสบายดีดยดยดยดพี่น้องวันนี้อยู่กับน้องเร่ึิงเป็นพิการอยู่ที่บ้านล้มศักไตเมืองบาเจียงแข็งจำมาซักต้องคนถาว่าไปในหูบดพี่น้อง oh <my> ว่าไปในหูบดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าปากโ่ได้คนถาว่าไปในหูบดนะพี่น้องเนาะขอฝากพี่น้องเอฟซี FC, ทุกคนเลยเนาะฝากน้องเลยน้ำลายย่อยตลอดเสีนน้ำลายแนะอ่ เขาว่านี่หู้นี่แต่ว่าเราเล่าว่าเราทำก็ได้เรากระย่างออกไปออกมาตามภาษาเด็กหน่อยคนพิการเนาะอายุสาวห้าปีและยี่สิบห้าปีได้ภาษาเกิดภาษาใบพี่น้องมือนีงกะคดรพูดคดพี่น้องโคตพี่น้องเออเออเออเบวาสติบุญยกรดีปันไดพี่น้องห้าสิบห้าสิบเย็กกระดิ้งกีบอตัวเลนเนาะ มือเน,น,น,นี่ที่คีบอร์ดมันบอกเอ้าพี่น้องอทายสบายดีโอกาสหน้าเกืดอนพี่น้องเอฟซีแฟนคลับทุกคนส่วนหลายน้องก็จะเป็นโรคแบบอ่าน้ำลายย้อยหรือว่าน้ำลายแบบน้ำลายย้อยตลอดเนาะแต่ว่าคาว่าภาษามือเข้าไปน้องเข้าใจอยู่นเนาะจอเอิญเละได้ยินย่างมาจนเอิญเละ คะแนนยังไปนะแต่ว่าาแต่วาทุกคนเนาะอันกลาบปว่าเข้าใจอยู่เข้าใจภาษาเราแต่สลายน้องกัอจากพิการแต่ทุกคนพิการทางแขนเนาะโอเแขนแขนพิการเนาะพิการเบิดมือนีอนน่ก็ขดเหนบมนีลยมือจาเห็นขดขคดบิด,ดพี่น้องพิการเนะาะตะเป็นมาจะเกิดอ,กอะีรเนาะเป็นบออ น้ำลายนี่ก็ย้อยตลอดพี่น้องเนี่ยให้เบิง่งเนาะให้เบิ่งนเลยเบิร์นน้ำลายน้อยเบิร์นี่ยจะเช็ดน้ำลายมาือตัวนี่เขาว่าไปในข้อได้ยินพี่น้องหูเบิดแต่ว่าเราเว้ากับเคลื่อนมาโบได้แบบนี้นะยันเป็นโลกอีสางบุกหูเป็นมาแต่กำเ,เนิดเนาะเป็นมาแต่กำเ,เนิดได้จากปีแล้วเจ้าะยกมือตัวสิบสิบแล้วยกอีก สิบห้าเนาะเนาะมันสินหามันจะเข้าเาวปลายเลยน่าจะประมาณเออซิปอีกซิปน่าจะเาว้าวปลายนะประมาณนั้นพี่น้องอน่าจะเาวปลายอยากฝากพี่น้องเอฟซีเมืองไทยอเมริกาเนะาะอ่เคยป,ป่วยหรือเปล่ายังบ่ยังมันจะปวดจะเขินปวดกระปุบบดีปวดกรบปุบบดีพี่น้องเขาว่าเป็นปวลายเถื่อดอยู่ที่ห้องหมอกับ ปัวอยู่ทางมอผีก <Ig ació, S 1> <Ü? S 2> ับเป็ ne ัวแล้วนะพี่น้องเนาะกับบุีเนาะกัปล่อยแบบพิการนน่นแหละพิการทางมือนี่น้คนการมือตานี่ก็เห็นอยู่แต่ว่าปากบัไดเออเอออออืออออืออออืออืาอือยืออือออยืออออืออืออือดืออออืองืออืออออืางื้อนอลางอออือาเออืออืออืออออออือ อายุน่าจะประมาณอยู่น่าจะประมาณอยู่สักห้าป,า 6, ปีพี่น้องประมาณนึะ่ะเพราะว่าที่คนชนเผ่าตะโอยเนี่เคยรักษาป่วยมาแล้วหลายเถื่อแต่ว่าทางครอบครัวก็เมื่อยปัวแล้วเนาะครอบครัวก็น่าจะบบมีเด้พี่น้องจนเลยเนาะจนลายกาเจ้าจะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนยึดถืออาซีคนตะโอยวนลายยึดถืออาซีพเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน สวนมันตนสวนมันพี่น้องนี่ได้เอาแพร่ในเล่นี่ได้เอาแพรนในเคียนปากเ็ตตลอดม่นบ่น้ำลายย่อยตลอดมันบ่อืมย่อยตลอดเสี่ชั่วโมงพี่น้องน่าจะเป็นโรคแบบว่าคันเอื้นว่าบ้าหมูกับโบแมนเนาะโบแมนบ้าหมูดอกั้นมาเป็นบ้าหมูมันต้องซักพี่น้องอันนี้บุเคยซักมันบ่เละอือบุเคยซักกะเถื่อนเนาะมันมาหันย่อยเองมันบ่อืมมันหันย่อยเองพี่น้องมันต้องย่อยเองเนาะมันต้องย่อยเอง โลกแบบว่ายันโลกโลกส่วนโตแบบโลกพิการต่างหากเกิดเป็นมาแต่เกิดส่วนหลายเนาะเห็นน้องแต่สมัยน้อยๆเลยพี่น้องแต่ว่าก็บบุเคยไปสัมผัสแล้วก็บบุเคยไปหาน้องไม่ได้ไปถ่ายคลิปน้องจะคือหากมาถ่ายเมื่อน,นี้่เป็นคลิปแรกคลิปทำอิดพี่น้องบางว่าตัวนี้ยังเป็นไข่บ่เนี่ย <laughs> เป็นไข่บะ อได้จากมือละได้ห้ามือเลยอ๋อเป็นห้ามือห้ามือเลยพี่น้องแต่ว่าจะเป็นไข่วัดธรรมดาช่วงนี้อช่วงนี้เพราะว่าอันไขย,ยุงระบาดเลยพี่น้องเอฟซีแฟนคลับเนะาะไขยุงระบาดแล้วก็น่าจะอ่าใส่กันเจ็บหัวกันไขว้นใบใหญ่ตรงนี้ แขนขากันอย่างเชไปเชมามือห้านิ้วนี่น่าจะขอเห็นบหมโขสองเบื้องเห็นไเป็นมาระเกิดคำว่าภาษาจะโวยคำว่าจะโดยจะโดยเลยจละเลยอืมโอ้เหยียดเลยว่ะข่าวเมื่อกี้ในภาษาจะโดยว่ากินข้าวหรือบ่อเลเพอจะกินแล้วเห็นอ่ะงวยเด้องวยเด้ออาบน้ำพี่น้องนี่จะเป็นมาระเกิดพี่น้องขอให้พี่น้องเอฟซีฝั่งไทยฝางอเมริกาเนาะ อยากช่วยเหลือน้องก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิป youtube แล้วก็แฟนเพจแต่ว่าหาว่าไปยังหูเบิสเลยพี่น้องเนาะย่างไปใส่ย่างมาใส่กับหูแต่ว่าแต่ว่านะพี่น้องแต่ว่าแบบว่าได้ใส่ภาษาเมื่อเดี๋ยวนี้เอามือขึ้น้มือจะเอามือมือขึ้นมือเอามือขึ้นมือมือใส่เนี่ยมือมันต่างกับมือเฮาพี่น้องเห็นบ่มันต่างกันแต่ว่า บ่าด้วบ่าว่ากินข้าวอืมกินข้าวแล้วอืมอืเพราะว่าลาโต้ว่า,ากินแล้วเนาะจะด้วยแล้วเมื่อนี้เจ้าีิปรินใสเดะเพราะว่าเลาะอ้อมกลางบ้านอืมเลาะเลาะอ๋อเลาะอ้อมกลางบ้านเลยอแต่ว่าน่าจะประมาณยี่สิบห้าปีแต่สาวกว่าปีขันยกยกมือยกมือขึ้นสองเถ้ ตัวนี้เออซิปอีกซิปแล้วก็ห้าหรือว่าสองห้าปีเนาอะอ่าเพราะว่วาเรได้ไปสัมภาษณ์จะเพื่อหากาเห็นอยู่ที่พุ่มเหนือพุ่มบ้านสะบองเขาเอินพุ่มบ้านสะบองนี่น้ำลายน้อยตลอดขั้นว่าบ้าหมูก็คือซิบูเมนลลยพี่น้องยังเป็นแบบว่าโรคหืดโรคน้ำลายน้อยออกจากปากบางทีก็ไปห้องมอจะเพื่อนแล้วนี่ไปห้าเทือนล้ะไปปวกปวดเศราจะเพื่อนบ่ โอ้บุษาวจะเพื่อืเออ,อ,อบุษาวเนาะอืเออเออันนั้นอืมอออ่าอืม,อ,มอันนี้จะเป็นภาษาเกือกภาษามือเนาะภาษาใบคารวาทักทายอนนบดูนบดูบดอ่าทักทายนบเอฟซีทุกคนเดี๋ยวจะบอกเจ้า